เมทิลเอทิลคีโตน
นี่ไง hexane pentane
กับโทโลอีน
โทลูอีนโทลูอีนเป็น
เป็น as polar
เหมือน oil เลยอะ เราต้องใช้
the best for extraction
non-polar นะ
ไปทำถึงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยมึง methanol was
สวัสดีครับ
identified as the most effective
เมทานอล
solvent for extraction
คือเราต้อง extraction เมทานอลกับ water เอ้ยไม่ใช่เมทานอลบิวทานอลกับ water
ใช้ไม่ได้เลย แป๊บนึงนะไปหาให้
ทำงานเพื่อนทำงานครับแต่ว่าผมไม่ได้ทำ
คือเราติดตรงเนี้ยเราคิดไม่ออกอ่ะเราคิดไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยหญิงมิมี่มาไม่มีไม่มี
มินนี่อ๋อมิมี่นึกว่ามินนี่
มีนี่
พี่หนึ่งมาพี่หนึ่ง
<laughs> พี่หนึ่งงงแล้วบอกว่าพี่หนึ่งว่ามาทำงาน <laughs> ก็ทำงานไงแต่ไลฟ์ด้วย
คือตรง extract อะเราอยากได้เป็น บิวทานอลกับสารที่เราใส่ใช่ป่ะแล้ว bottom ก็เป็น water feed ออกเลย
ฟ้ามาดูได้ฟ้าบอกว่าอยากกินหมูกระทะ
มาเลยบอกมันมา
<laughs> มาลาดกระบังสิครับ
อยู่นานแล้วนะ
ไม่ที่พี่แหม่มบอก คือเขาพูดแค่ว่าหา non-polar liquid มาเพื่อ จับกับบิวทานอล ให้มันคู่กับบิวทานอลออกไปคู่กันแล้วเราก็ไป
ใช่ใช่
เซตอีกทีหนึ่งก็คือ bottom ต้องเป็น
คุณปื้มอยู่ปีอะไรแล้วอยู่ปีสี่ครับผม
water
คนเนี่ยมันเป็นพวกแอลเคนกับอะ
ไม่คือ
ตอนนี้คือหาเจอคือ
โรมาติก
hexane แต่ไม่รู้ว่า
เออมันเป็นพวกแอลเคนกับอะโรมาติก
ในภาพที่ขาวเมื่อกี้ก็คือแบบว่าเหมือนกับเอาตัวเนี้ยปีกเข้าใช่ป่ะเสร็จแล้วมันก็แบบเอากลับพอแยกเสร็จแล้วก็เอากลับลงบนใหม่จะได้ไม่ต้องไอ้นี่
ใช่ใช่คือ extraction อะ คือเขาต้องการ feed น้ำออกจาก extraction แล้วเราอะเอาไอ้สองอันไอสาร solvent ที่เรา extraction กับ butanol อะมา sep อีกทีหนึ่งเพื่อเอา butanol อะ recycle กลับ คือที่เขาต้องการ อย่างเงี้ยเพราะว่าอันนั้นอะเราเป็น
Commonly used for
azeotrope มันติด azeotrope
เนี่ยมันเป็น ไดคลอโรมีเทนอะไรนะ
hexane แพงปะ hexane แพงปะ แต่ไม่รู้ condition อะดิมันใส่แล้วมัน error อะตรง
เอาเรื่อง
โท
extraction อะ
ก็พอตัว
โลอีนอะ
มันมีอันนั้นไม่ใช่เหรอไอที่เป็น
มันมีแบบ เนี่ย
ไม่ใช่เนี่ยใส่แล้วอัน เนี้ยมัน error เว้ย
liquid liquid extraction ที่มันใช้ในการ extract ตัว solvent
หน้า steam อะ state อะ ไม่รู้มัน error ยังไงวะ ใส่15ก็ไม่ได้ใส่3
หนูเรียนก่อนนะโอเคครับตั้งใจเรียนนะครับผม
งงอะ
ลองแบบเป็นสารอื่นปะที่มันแบบทำเราไม่
กำลังดู YouTube ว่าเขา specific ไอ้อันนั้นยังไง เขารู้ end state ได้ไงวะ สองสองสอง สอง stage
เพื่อนผมคนนี้ครับเก่งมากครับใครสนใจกลั่นน้ำมัน
รอ
อะไรนะ
ใครอยากผลิตเปิดโรงงานสั่งโรงงานเคมีนะครับผมเพื่อนผมสามารถใช้แอสเพนมาสได้
แน่นอนนะ
ได้เฉย
ของเป็นสารอะไร
ที่ล่าสุดจะเอาผักตบชวา
Temp extraction
อ่าสกัดผักตบชวา
Temp extraction temperature เป็นไรอ่ะ25เฮ้ยได้เฉย
สรุปเอาเป็นของอะไร
ลอง hexane อยู่แต่ไม่รู้ temp อะ
สวัสดีครับครูพี
ใส่25ไป
เมื่อกี้มีพี่หนึ่งบอกว่าสวัสดีคุณอิงแล้วก็มีพี่มินนี่บอกว่าคุณอิงน่ารักมาก
พี่มินนี่คือใคร
พี่มินนี่ดาวห้องเก้า
อ๋อ กูก็นึกว่าไอ้มินนี่คือ
อืม
ผมพูดคำหยาบ มันติด error เหรอ
คุณเพื่อชอบทักมา
เออเดี๋ยวพูดไม่เพราะเลย
เราขอโทษ
ออกจากไกลห้อง เอาไปเดี๋ยว
มันติด error อะแต่ว่ามัน run ออกนะ แต่ว่าตั้ง104องศากับ
40 องศาดิ
ตรงไหน
40องศา
ตรงไหนตรงไหน
40กับ 100
extraction
คุณปื้อ ตาบวมเหรอครับผม
มันให้ใส่ pressure อย่างเดียวอะ
ไม่บวมนะผมว่าปกติ
pressure เหรอ
pressure
5.5
เฮ้ยเมื่อกี้มันเฮ้ยงง
ฟิลเตอร์ได้ป่ะครับ
มันเป็น pressurize
งงอะ แล้วเมื่อกี้มันให้กรอก pressure ตรงไหนวะ
มันไม่บอกหรอ
มันบอกแต่ให้กรอกบาร์ งง ไป16 17 16 17 17 7
ทุกคนทำอะไรกันอยู่ครับผม 11 โมงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ยัง
เตรียมตัวคิดเมนูข้าวเที่ยงนี้นะครับช่วยผมคิดด้วยนะครับเพราะผมไม่รู้จะกินอะไร
เอ้า มันออกพร้อมกันหมดเลยว่ะ1.4 บาร์
สวัสดีครับผู้แพรว
ใส่อย่างอื่นไปกลับหรือเปล่า หรือไม่ได้ใส่
อันนี้ลองใส่ hexane
Hexane
ลอง
pressure for
ลองดู pressure ที่มัน isotope กันหน่อยดิ pressure ของ
ของตัวอะไร
hexane กับ water ก็ได้ pressure นะ
เส้นกับอะไรนะ
water
ใส่เข้าไปเพิ่มใช่ไหมในนี้นะ
อ่าฮะ
เป็นไร
ใช่ใช่ใช่เป็นเรา feed เพิ่มเข้าตรงกับ extraction feed ตรง feed ตรง
หมายถึงใช้อะไรเส้นธรรมดาไม่ใช่เหรอ
คิดไม่ออกเหมือนกันใช่ครับ อาหารเป็นเรื่องที่ยากมากทุกคนไม่รู้จะทานอะไร
ไม่ใช่เออ hexane hexane ธรรมดา
มันที่กูดูมันเป็น19
19องศา
กิโลพาสคาล ที่20องศาที่20องศาใช้ประมาณ 19 กิโลพาสคาล
เมื่อกี้ใส่ไป25 องศา1บาร์
ต้องแปลงปะ
ไปดู pressure หรือ
เออแพงเป็น
มันเป็น KPA
กิโลปาสคาลก็เท่ากับ1,000
ดู pressure หรือดู temp
1,000 นะ
1,000
pressure
PA
แล้วจะเอา temp เท่าไหร่
มันมี temp เท่าไหร่25 องศาก็ได้25องศา
ก็คือ เลือกได้เลย
ไม่ใช่เหรอแจ๋วอะ
ได้แล้ว
butanol
เฮ้ย
same
มาดูดิมาดูดิ มันหลอนๆยังไงไม่รู้อะ
นี่ไงอันนี้คือจุด azeotrope
หลอนหลอน
เปลี่ยนแผนดีไซน์กันละสิ
เท่าไหร่อ่ะ
เออ
จิ้มจิ้มดูดิ
มึงเรียนแลบอะไรอ่ะ
เรียนแลบเบเตอร์เนี่ยเหรอ
แท็ก extractor แท็ก
อันนี้คือเรียนอยู่เหรอ
มึงมาสายอีกแล้วเหรอ
มาเอาของไปเอาของให้อาจารย์
เขาบอกว่ามันต้องเป็นช่วงตรงนี้ปะ
ไหนเขาบอกช่วงที่ขีดตรงนี้
อาจจะไปก่อนหน้านั้น
เฮ้ยอันนี้ azeotrope เหรอ
นี่ 0.85ป่ะ 0.85 อันนี้เท่าไหร่
มันตรงกันอย่างนี้
0.2
ข้าวผัด
เลยเหรอ
บาร์เองเหรอโคตรน้อยเลยนะ
ปูแล้วยากอยู่นะ
มันตรงกันอย่างนี้เลยเหรอ
นั่นเด็ก
<laughs> เรามาให้กำลังใจคุณอิงกันดีกว่าครับทุกคนเพราะว่า
0.2บาร์ 0.2 บาร์ โคตรน้อย
ถ้าคุณอิงรันโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็จะทำเล่มได้ครับผมทุกคน <laughs>
เต็มมันน้อยเปล่า
Temp เท่าไหร่อ่ะ 25ลองที่แต่ว่าตอนฉีดออกอ่ะมันตั้ง125องศา
25 ใส่สุดเลย จะเอาจุดไหนเนี่ยอันนี้เอาจุดไหนเนี่ย
คุณปื้มไปกินร้านมาลองสิอร่อยนะ
เขาบอกว่าช่วง
หมายความว่า
อ๋อมาลองอยู่ตรง
ก่อนนั้นเฉยๆ
เราจะเอาแบบใส่ส่วนไหนของ
Workpoint ไหมใช่ไหม
ใช่เออ
ไหนของ
extraction เราจะเอามา
ผมเคยทานแล้วครับทุกคนมาลอง
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องตั้ง ใส่
ขอดู temp ออกจากนั้นก่อน105 องศา
ที่จุดสองเหรอ
105องศาใส่ไปสัก110องศาดิ
อืม
ขอลองดู temp ที่110องศาดูมันต้องตรงเนี้ย
มันไม่ออกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมติด error วะ
เรียนหนักไหม เทอมสุดท้ายแล้วครับหนักนิดนึงครับทุกคน
ไม่ใช่ งง
กาแฟสักแก้วนะ
ร้อน
อีกแล้วนะมึง
ไม่สำคัญไม่ออกู
ด azeotrope ที่ temp 110องศาหน่อยดิ
ได้ตั้งเลย
คือ run อะไร
เหมือนเมื่อกี้
ลองใส่ตามมานะ
คือเขามันหายหมดเลย
ทำไม
ดูดีๆเหมือนไปเปลี่ยนเลยป่ะ
hexane แพงปะราคาเท่าไหร่
ก็
แต่ว่า extraction อะ stage มันน้อยมากเลยอะในตัวอย่างเขาแค่4 stage แต่ของเราใส่ไปสอง หรือเราลองใส่ไป0.0เพราะวะ
เนี่ยมอผมเป็นอย่างนี้เลยครับทุกคนถ้าสมมติว่ามีเครื่องบินผ่านเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องบินด้วย ถ้ามีเสียง
กูว่าไม่แพงมาก
รถไฟผ่านเราก็จะได้ยินเสียงรถไฟ
ใช่ไหมมันดูเป็นสารแบบ
ถ้ามีขายอ่ะ
ทั่วไปอะ เนาะ
250 บาท
ต่ออะไรถอยเท่าไหร่
250ต่อ 1 ลิตรเหรอ
เอ้ยอันนี้ดู
2.5 ลิตรอะประมาณ
ไม่ได้ต้องไปดูในที่เขาให้เหรอหมายถึงว่าที่จะ
แพง
ใช่มันต้องไปดูอันนั้น
ดูราค
ราคาไหน
แต่ว่าอันนี้ลองหาทั่วไปก่อน
าเล็บใน เลคเชอร์
ต่อ1ลิตรเหรอ250
แพงนะ
เพลงเหรอ
ไม่แต่ว่าเราก็เอามาไม่
เท่าไหร่ ใช้ตั้งเยอะนะ
เป็นแกลลอน
มันก็เป็น by product ก็ได้อยู่ เราเอาแค่มาใช้กระจ่อยหนึ่ง
แปลว่าเราต้อง feed เข้าเรื่อยๆไงถ้าเราไม่วนกลับมาใช้อะ
เราก็ใช้กระจ่อยเดียวเองนะเว้ยในการแค่แยก
วนกลับมาใช้ก็
extraction
ไม่น่าไปจ่อยแล้วเพราะมันต้องกรอกออกไปหมดป่ะ
ไม่ถ้างั้นอะเรา save ออกมาแล้วเราก็วนกับวนอีกแล้ว
ไม่ต้องดูก่อนดิว่า
สรุปกี่บาร์ที่ 110 องศา
มัน
ดูเลย
3,000ประมาณ
อุ้ยขายลูกสาวได้ปะ
ได้เสียให้ขายเลย
ทุกคนฝากลูกสาวเราด้วยนะ
<laughs> คือใครนะชนิดที่อะไร
น้องแชร์น้องแชร์
อ๋อโอเคโอเคเลยอ่ะ
ฝากลูกสาวอีกคนหนึ่งได้ปะ
<laughs> ใครอีก
นี่หน่อยเยอะเหลือเกิน พูดเยอะเหลือเกิน
มีลูกสาวหลายวง อย่างนั้นไม่ออกเลย
ได้ ทานเวอร์
ฝากลูกสาวเราอีกคนด้วยนะ เพลงนี้นะเพลงนี้นะไปฟังนะ วิมีคนรู้จักน้องแชร์เต็มเลย
เขาบอกว่าลูกสาวสวยมากค่ะ
พี่ใจเย็น
<laughs>
เอ้ยเขารู้ด้วยเนี่ยวัดดา อยากให้ปื้มเต้นวัดดากดหนึ่ง
ใจใจ เลิกก่อนเลยเลิกเลย
ยังอีกเหรอ บอกว่าให้เอาจุ่มออกบอกให้เอารีไซเคิลออก
รอมันรัน ไม่แต่ว่าถ้าเราเอาจุดออกใช่ไหม
ไม่ ไม่คือเราแค่
มันจะไม่ได้ไปคิดด้วยไงเข้าใจปะ
ไม่ใช่คือแค่ลองเอารีไซเคิลออกก่อนเพื่อดู flow ปกติ แล้วค่อยจุ่มเดี๋ยวมันก็ไปคิดให้เองอีกทีนึง
มันก็ดูไม่ได้อยู่เพราะเราจะดูจากจริงๆอ่ะ
มัน ดู
มัน
ที่แมปบอกนะ
ถ้า มันไงวะคือโฟ
มันดูได้คือจุ่มอ่ะเราแค่สมมติ
พอมันรีไซเคิลอ่ะ เพิ่มโฟมันก็เพิ่ม
ไม่ใช่เราแค่สมมติไว้ก่อนเราแค่สมมติอยากรู้ว่า
โอ้ ย
product มันออกมาเท่าไหร่แค่นั้นเอง แล้วเราค่อยจุ่มให้มัน run continuous อีกทีนึง
ใช่แล้วตอบไม่ได้แล้ว
นาที
เสื้อช็อปซักบ้างยังเหรอครับผมซักตลอดครับ
งงมากแบบ
ไม่มีคนกดหนึ่งด้วย
ที่
<laughs> ผมซักตลอดเลยครับผมเสื้อช็อป
อันนี้คือ
ไหนอะ
ไม่ใช่
นี่เหรอ
เออ
มีคนขอดอย่างนี้แต่ว่าเนี่ยถ้า อิงเต้นเต้นโชว์แล้ววาดาราเต้นยังไง <laughs> เออ เพื่อนผมเป็นไงครับสุดยอดไหมครับ อีกคนนึงก็ร้องเพลงเก่งมากนะทุกคน
โอ้โชว์ร้องเพลงไง
ร่องรอยกันนะ
สักเพลงไหม
ปัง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 กันละมั่งซักผ้า
<laughs> อ่า เกษตรแฟร์หวานมากรีวิวหน่อยนะครับก็ รีวิวอะไรอะครับทุกคน
มันยังมีไมโลที่เกษตรแฟร์เหมือนปีที่แล้วปะ ได้ไปกินปะ
มี
กิน
กูเห็นตอนรีวิว
แต่ว่ามันจะมีร้าน นึงอะ
เบาหวาน
ร้าน
เบาหวาน
<laughs> ใช่ใช่หวานอยู่
ขึ้นเลยฉีดอินซูลิน
ไม่กาแฟแฟร์หวานเพราะว่าไมโลเบาหวาน ติด error หรอ
นี่รันมา2 ชั่วโมงแล้ว
มัน error แล้วถ้ามัน run นาน
ตะกี้ก็ไม่ออเดอร์
<laughs> ทิ้ง
แต่ว่าแอนไปนาน
ทิ้ง
รันนาน
เหมือนกันนะ
กูโทรไปล่าสุดอยู่วัดปลูก แล้วก็มีเสียงมอไซค์เนี่ย
ล้มล้มอยู่บนสะพานวัดภู
เหมือนเดิมอ่ะตกตกไฮดรอลิก
แบ กขึ้นจากรอง
ตอนแรกกูนึกว่ามันนั่งมอไซค์
เนี่ยผมเปิดแมสคุยกับทุกคนดีกว่า
แล้วกูก็ไม่รู้แล้วว่ามันตอนไหน
ทะเลาะกับพี่วินอยู่อ่ะ
เออ
พี่เดี๋ยวหนูเดิน หนูไม่กล้าขึ้นหนูไม่กล้าขึ้นรถบกเออ
อ่ะลง ลง ลงกลางสะพาน
หนูต้องเดิน
เวลาผมใส่แมสแล้วมันได้ยินไหมครับทุกคนแต่ว่าถอดแมสถอดแป๊บนึงไม่มีใครว่า
2.5 ลิตรต่อขวด900 บาทแพงปะ
0.5 ลิตร
2.5
แพงนะ
2.5 ลิตรต่อขวด
เออถ้าเกิดใช้เยอะก็แพง
1 ลิตร 1,000 มิลลิลิตร
คุณปื้มเกือบปาลูกดอก
แพงนะ
แต่เรา feed 4เรา feed เป็นโมล 4
ใส่หัวพี่เจ้าของร้านจริงไหมมาแก้ข่าวจริงครับไม่แก้ข่าวครับมันเป็นเรื่องจริงครับทุกคนก็คือผมเหวี่ยง
ถูกนำมาใช้เป็นสำหรับตัวทำ
จนแบบ
เล่นโคปิโก้
ละลายในปิโตรเคมี
มันไม่ถูกสักทีพอเหวี่ยงไปมันจะเฉี่ยวเจ้าของร้านนะ
อะไร
ใต้คณะลมเย็นไหมจริงๆตรงนี้มันไม่ใช่ตึกเรียนผมอะครับแต่ว่า
ถ้าสปอนเซอร์ปื้มก็แบบอุ้ยอันนี้
มัน จะ
กินแล้วแบบว่า
ผมว่ามันไม่ค่อยมีลมแต่ว่าถ้า
เรา อันนั้นคือสมมติ feed เข้าแค่ 50 โมลนะ
ตึกผมปกติผมอยู่ HM อะครับตรงนั้นจะมีลมเยอะ
มันคือ feed
ลองดู
ลมมันจะพัด
ไปตั้ง 4,300 กิโลกรัม per hour
อยากให้มีลาดกระบังแฟร์ปกติเรามอเรามีอะไรนะอาร์สตรีทใช่ไหม
นี่ไง หอใน
ไม่ใช่
อาร์ติอาร์ติ
อาร์สตรีทครับปกติจะมีอาร์สตรีทครับแต่ว่าไม่ได้มีมา
ตลาดนัด นี่
ปกติไง
ปีสองปีแล้ว
สถาปัตย์
ตั้งแต่โควิดนั่นแหละ
มันเคยมีอยู่ตอนปีหนึ่งปีสองนู่นน่ะ
อ๋อที่เราเคยเดินปะ
อืมใช่
จำไม่ได้ละ
ที่มันเป็นไฟอ่ะ
ของสถาปัตย์ปะ
เออ ใช่ใช่
ใช่ใช่ไหมละเดี๋ยวโดนด่า นั่งอยู่ไหนครับใต้ตึกโหลเหรอใช่ครับอยู่ใต้ตึกโหลครับ
เฮ้ยเขาเดี๋ยวเขา อันนี้เปล่าสติกเกอร์
คืออะไร
สต็อกเกอร์
<laughs>
5 วิ
น้อง 1,000คอมเมนต์ต่อยังไงฮะเนี่ยโอ้โหก็นั่นแหละครับทุกคน
โอ้ เขาบอก 50โล ไม่รู้นะ
เล่นครบ
เอาเรื่องข้างล่าง
แทบจะทุกร้านแล้วครับ
ได้ยิน
ได้แล้ว
มีเกียร์ย่างมีแล้วครับ
บอกแล้วว่าไม่เออเลย ไม่ทำอะไรไปนะ
ไม่เอาใส่ออกทุกอย่างก่อน
มีใครอยากได้ไหมครับ
เมื่อกี้ไม่ทำอะไรไปนะ
อ๋อหา
ตอนนี้รวมๆกันมีประมาณแบบมีอยู่ประมาณสี่อันครับผมทุกคน
แบตเตอรี่ CX ว่าได้ก่อน
อ๋อ อุณหภูมิเท่าไหร่
100อันนี้105ของ default ก่อนเข้า distill สอง
เรียนสาขาอะไรนี่ครับทุกคน
ด้วย
เอ้ยต้องดูที่ไหนเนี่ย อ๋อต้องดูข้างหลังครับทุกคนดูข้างหลัง
นี่ไงมันก็หนึ่ง
ไม่
ไม่ใช่
นี่มันเขียนแค่อินเตอร์ไง
นี่ไงตรงนี้ตรงน่ะตรงตา
ไม่สาขามันอยู่ข้างหลัง
นี่ไงมี chemical engineering ตาบอดบอ
ตรงตามันมีเขียน
อ๋อตาบอดครับนี่ครับทุกคนเรียนสาขานี้ครับ Chemical Engineering ครับผมทุกคน
110 องศา
อะไรกับอะไร
หรือ105ดีวะ
อะไรกับอะไร
100 องศาไหม น้ำระเหยน้ำระเหย
กับอะไรไก่เฟนเหรอ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับผมจะไปทำงานต่อแล้วแวะมาหาเฉย
น้ำเฮเฟน
อย่าลืมทานข้าวเที่ยงกันนะครับทุกคน ใช่ครับผมเดินไปถามเด็กมาครับว่าแบบได้ตุ๊กตามาจากที่ไหนแล้วผมก็เลยเพราะว่าผมแบบไปเล่นหลายร้านแล้วมันแบบไม่ได้สักทีครับก็เลยอยากรู้ว่าได้มาจากร้านไหนแล้วก็ไปเล่นตามครับสรุปก็คือบิงโกสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี
เราก็เยอะกว่านี้
ยาว
อืม
110 องศา
เฮ้ยอุณหภูมิไม่เปลี่ยน
ไว้เจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย
เป็นอะไร
คืออุณหภูมิเปลี่ยนแต่ว่า pressure ไม่เปลี่ยนเลยนะ
ลองดูไหม